สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 25 พฤษภาคม 2564 เป็นวันเกิดครบรอบ 60 ปีของผมนะครับ ก็อยากจะมาพูดถึง ความจริงกรณีที่ผมถูกกล่าวหาเมื่อวันที่ 29 มกราคม 2559 ที่ถูกกล่าวหาว่าลักลอบนำยาทรามาดอลเข้าไปให้ผู้ขังในเรือนจำซึ่งปรากฏตามข้อเท็จจริง ในข้อกล่าวหานั้น ไม่มีพยานหลักฐานหรือไม่มีประจักษ์พยานรู้เห็นเป็นเพียงคำบอกเล่าของผู้ขัง ที่คณะผู้บริหารเรือนจำได้นำมา กล่าวหา ซัดทอด รวมทั้งพยานหลักฐานที่ตรวจค้นพบในตู้ ของเจ้าหน้าที่นั้นก็เป็น หลักฐานที่มีผู้ขังเข้าไปยุ่งเหยิงเกี่ยวข้องก่อนหรือ มีผู้ขังมารายงานว่าได้เข้ามาตรวจค้น พบว่ามี ผมได้นำยาทรามาดอลเข้าไปซุกซ่อนไว้ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องแปลกว่าผู้ขังมีหน้าที่เข้าไปยุ่งเหยิงเกี่ยวข้องกับตู้เก็บของเจ้าหน้าที่ได้ยังไง ปรากฏตามหลักฐานที่กรมราชทัณฑ์นำมากล่าวหา และออกคำสั่งลงโทษผมนั้น ก็คือ สรุป รายงานกรมราชทัณฑ์ รายงานของเรือนจำจังหวัดนนทบุรี อ้างรายงานของเรือนจำจังหวัดนนทบุรี ที่ 26/2559 ลงวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2559 โดยสรุปว่า กระผม มีการลักลอบนำยาทรามาดอลเข้าไป ในเรือนจำโดยไม่มีใบสั่ง ยาของแพทย์เพื่อนำไปให้ผู้ต้องขังโดยไม่วัตถุประสงค์เพื่อ รับค่าจ้าง ซึ่งกรมราชทัณฑ์ได้นำ มา ชี้มูลความผิดออกคำสั่งแต่งตั้งกรรมการสอบสวนตามมาตรา 93 และให้ออกจาก ราชการไว้ก่อนตามมาตรา 97 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน 2551 ตามคำสั่งกรมราชทัณฑ์ที่ 116/2559 ลงที่ 5 กุมภาพันธ์ 2559 และคำสั่ง ที่ 117/2559 ลงที่ 5 กุมภาพันธ์ 2559 ซึ่งเมื่อ พิจารณาตามคำสั่งหรือรายงานของเรือนจำจังหวัดนนท์แล้วปรากฏ ตามข้อเท็จจริงว่า เรือนจำจังหวัดนนท์ได้ทำรายงาน ถึงอธิบดีเรื่อง ผลการตรวจค้นพบสิ่งของที่ไม่อนุญาตในเรือนจำ เมื่อวันที่ 29 กุมภาพันธ์ขออภัยครับเมื่อวันที่ 29 มกราคม 2519 ว่า รายงานตามคำสั่งเรือนจำจังหวัดนนท์ที่ 26/2559 ลงวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2559 นั้น ขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการของคณะกรรมการ สรุปว่า เรือนจำจังหวัดนนท์ยังไม่สรุปผลการตรวจค้นหรือสรุปผลการสอบสวนของคณะกรรมการ แต่ กรมราชทัณฑ์นำ รายงานดังกล่าว มาออกคำสั่ง แต่งตั้งคณะกรรมการตามมาตรา 93 พระราชบัญญัติข้าราชการพลเรือน 2551 ได้อย่างไร ในเมื่อผลการสอบสวนยังไม่ปรากฏขึ้น และออกคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนเนื่องจาก ถูกตั้งกรรมการสอบวินัยอย่างร้ายแรงตามบังคับ กฎกพ.ว่าด้วยการดำเนินการทางวินัยพ.ศ. 2556 ข้อ 78 วงเล็บ 1 พิจารณาแล้วเห็นว่าคำสั่ง แต่งตั้งกรรมการสอบสวน วินัยอย่างร้ายแรงกรมราชทัณฑ์ และคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนเป็นคำสั่งที่ไม่มีผลบังคับใช้ เนื่องจาก เป็นการออกคำสั่งที่ไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติ ระเบียบข้าราชการพลเรือน 2501 มาตรา 90 มาตรา 91 92 และ 93 กล่าวคือ ตามระเบียบตามข้อกฎหมายแล้วเรือนจำจังหวัดนนท์เรือนจำผู้บัญชาการเรือนจำไม่มีอำนาจในการที่จะ แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงตามมาตรา 90 เมื่อได้รับรายงาน หรือเป็นที่สงสัยว่าข้าราชการเรือนจำกระทำความผิดวินัยข้าราชการ ผู้บัญชาการเรือนจำต้องรวบรวมพยานหลักฐานเท่าที่หาได้รายงานต่ออธิบดีกรมราชทัณฑ์ เพื่อ ตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง ตามมาตรา 91 เมื่อปรากฏผลการสอบสวนเป็นประการใดแล้ว จึงดำเนินการตามมาตรา 91 92 93 ต่อไป แต่เมื่อปรากฏว่า กรมราชทัณฑ์ยังไม่ได้แต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนตามรายงานเรือนจำจังหวัด ที่ รายงาน ถึงกรมราชทัณฑ์ ซึ่งเจ้าที่เมื่อได้รับรายงานแล้ว ต้องตรวจดูความถูกต้องของรายงานว่า รายงานนั้น มีความบกพร่องอย่างไร ถ้าปรากฏ รายงาน ไม่ถูกต้อง มีความบกพร่องเจ้าที่จะต้องแจ้งให้เรือนจำ ทำการแก้ไขให้ถูกต้อง ตามกำหนดเวลาที่กฎหมายบัญญัติไว้ แล้ว ส่ง รายงานกลับมาที่กรมราชทัณฑ์เพื่ออธิบดีกรมราชทัณฑ์จะได้ดำเนินการต่อไป ตามพระราชบัญญัติ ระเบียบข้าราชการพลเรือน 2551 คือ แต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงตามมาตรา 91 ถ้าปรากฏ ความผิด ว่าข้าราชการที่ถูกกล่าวหานั้นมีความผิดไม่ร้ายแรง อธิบดีมีอำนาจในการ สั่งลงโทษได้โดยไม่ตั้งกรรมการสอบสวนวินัยก็ได้ หรือถ้า ความปรากฏว่าข้าราชการคนนั้นกระทำความผิด วินัยอย่างร้ายแรงต้องตั้งคณะกรรมการสอบสวนตามมาตรา 93 เพื่อประกอบการพิจารณาสั่งลงโทษต่อไปถ้าผลปรากฏว่า ผลการสอบสวน ไม่เป็นความผิด หรือเป็นความผิดอย่างไม่ร้ายแรงอธิบดีกรมราชทัณฑ์จะต้องแก้ไขเปลี่ยนแปลง คำสั่ง หรือเพิกถอนคำสั่งและยุติเรื่อง ตามควรแก่กรณีที่ปรากฏ แต่เมื่อปรากฏตามข้อเท็จจริงแล้วคำสั่งกรมราชทัณฑ์ที่ออก คำสั่งตามรายงานของเรือนจำจังหวัดนนท์ที่ไม่สมบูรณ์กล่าวคือยังไม่มีสรุป ข้อเท็จจริง หรือเมื่อเจ้าหน้าที่ได้รับรายงานจากเรือนจำจังหวัดนนท์แล้วไม่ตรวจสอบ ให้พบ ข้อเท็จจริง หรือตรวจดูความบกพร่องที่เกิดขึ้น แต่กลับนำรายงานของประจำจังหวัดที่ไม่สมบูรณ์นั้นมาออกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการตามมาตรา 93 และออกคำสั่งให้ ออกจาก รายการไว้ก่อนจึงเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย เป็นอำนาจของอธิบดีกรมราชทัณฑ์ที่จะเพิกถอนคำสั่งตามมาตรา 49 พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติหน้าที่ทางปกครอง พ.ศ. 2539 จึงกราบเรียน อธิบดีกรมราชทัณฑ์ และผู้มีอำนาจโปรดพิจารณา ความตาม คลิปวิดีโอนี้ที่กระผม เรียกร้องความยุติธรรม มา ด้วย ครบวันเกิด 60 ปี ซึ่งผมก็รับรายการตั้งแต่วัน ที่ 16 มีนาคม 2530 แต่ถูกกล่าวหาด้วย ข้อกล่าวหาที่ไม่เป็นธรรมและ ไม่ได้กระทำจริงตามที่กล่าวหา แต่ต้องรับโทษ ให้ออกจากรายการตั้งแต่ วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2519 ซึ่งกระผมได้ต่อสู้เพื่อพิสูจน์ความจริงตลอดมา ทั้ง ได้รวบรวม เอกสารหลักฐานต่างๆเรียกร้องความธรรมต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งที่บดีกรมราชทัณฑ์ จนทราบความจริงว่า กรมราชทัณฑ์ได้ดำเนินการไม่ชอบด้วยกฎหมาย จึงเป็นอำนาจอธิบดีที่จะต้อง แก้ไขเพิกถอนคำสั่ง กราบขอบคุณ ท่านอธิบดี ล่วงหน้า มาณที่นี้ด้วยขอบคุณครับ